สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับพบกับเอฟกันอีกแล้วกับช่องช่องนี้ Beauty วิ Saranya จุด ffi อ่าวันนี้เห็นเอฟแต่งตัวในชุดแบบนี้ก็ เอฟก็จะมาทำ how to ที่หลายๆคนชอบขอกันเข้ามานั่นเองแล้วก็สัญญาไว้ว่าจะมาทำ how to ลุคนี้ให้เพื่อนได้ดูกันนั่นเอง ก็คือการแต่งหน้าในการไปรับปริญญานั่นเอง ก็วันนี้ก็จะมาแต่งหน้าว่าจะแต่งยังไงไปรับปริญญานั่นเอง คือของทุกอย่างที่เอฟใช้ก็เป็นของราคาประหยัดไม่มีชิ้นไหนแพงเลย ส่วนของบางอย่างอาจจะเป็น counter brand แต่มันก็เป็นขนาดทดลองซึ่งเอฟได้ สั่งมาเพื่อการแต่งหน้าในการรับปริญญาโดยเฉพาะ มันก็จะเป็นราคาย่อมเยาหน่อยเพราะมันเป็น tester มันไม่ใช่ของขนาดเต็มนั่นเองเนาะ ก็ยังไงไปดูกันเลยดีกว่าว่าลุครับปริญญาของเอฟมันจะแต่งออกมาได้เป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลย ขั้นตอนแรกการเตรียมผิวเอฟทาทุกอย่างที่ทุกคนทาลงไปเรียบร้อยหมดแล้ว คือใครใช้อะไรอยู่ก็ทาไปที่คิดว่ามันจะอยู่ติดทนบนใบหน้าเราได้นานที่สุดเนาะ เพราะการรับปริญญาก็อย่างที่บอกอยู่แล้ว ตากแดดถ่ายรูปนู่นนี่นั่นมันก็คงจะต้องเป็นการที่อยู่ติดทนทั้งวันนั่นเองก็ใครใช้อะไรอยู่ที่ว่าดีก็ทาลงไป แล้วที่สำคัญเลยคือกันแดดอย่าลืมทากันแดดเพราะว่าหน้าเรามันจะเป็นสิวเป็นฝ้า แล้วก็หมองคล้ำได้เนาะก็อันนี้ก็ทาไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็ใครใช้อะไรอยู่ก็ทาลงไปนะจ๊ะ เอฟจะมาเริ่มขั้นตอนการลงผิวกันเลย ส่วนเรื่องสกินแคร์ทุกอย่างเอฟจะไม่พูดถึงแหละกันนะจ๊ะก็ ขั้นตอนแรกคือการลง primer นั่นเองเพื่อให้ทุกอย่างติดทนบนใบหน้านั้นเองเอฟใช้เป็นเจ้าตัวนี้ก็คือว่า Benefit Professional นั่นเอง ซึ่งเป็นขนาดทดลอง เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร อันนี้เอฟซื้อมาจากแอป Shopee นั่นเอง ราคา สองร้อย บาทเนาะถึงใครมีแบบว่ายังไงอะใครมี eye primer อะไรที่แบบว่าดีๆ หรือไม่อยากใช้อันนี้ ก็อันนี้มันจะเหมาะสำหรับคนหน้ามันมากกว่า เพราะมันจะช่วยควบคุมความมันได้ดีมากนั่นเอง ใครที่หน้าแห้งอาจจะไม่ชอบก็ใครใช้ primer อะไรอยู่ก็ใช้ตามนั้นไปได้นะจ๊ะ ก็แต้มลงไปบนใบหน้าของเรา อันที่อยากให้แบบว่ามัน ควบคุมความมันบนใบหน้า เอฟก็จะเน้นช่วงที่ข้างแก้มที่รูขุมขนกว้างๆ ก็ทาลงไป ลง primer เสร็จแล้วเรามาลงรองพื้นกันเลยดีกว่าเนาะ โดยรองพื้นที่เอฟใช้วันนี้ก็ จะผสมด้วยกันสองอย่างนั่นเองนะจ๊ะ ก็ในส่วนของรองพื้นเราก็ใช้เป็น Estee Lauder Double Wear ตัวนี้ใช้เป็น สาม ดับเบิลยู หนึ่ง คือสีดาวนี่นั่นเองนะจ๊ะ เพื่อแล้วก็เดี๋ยวจะผสมกับของเอ่อ Revlon Color Stay ซึ่ง Revlon เนี่ยจะใช้เป็นใส่ในกระปุก cushion แบบนี้เพราะว่ามันใช้ง่ายดี ซึ่งเอ่อ Estee เอ้ยไม่ใช่ Estee ซึ่งของ Revlon Color Stay ตัวนี้ เอฟ ใช้เป็นเบอร์ สามร้อย นะจ๊ะ ส่วน Estee ตัวนี้ เอฟ ใช้เป็นเบอร์ สาม ดับเบิลยู หนึ่ง นั่นเอง เดี๋ยวจะผสมกันโดยที่ เอฟ จะทาเจ้าตัวนี้ก่อน โดยที่ เอฟ จะใช้ เหยาะลงไปบนพับ cushion แบบนี้แล้วตบไปทั่วใบหน้าก่อนแล้วค่อยเอาใช้ Revlon ทับลงไปอีกที เพราะว่ามันแยกกันอยู่อย่างนี้มันไม่สามารถรวมตัวได้นั่นเอง เดี๋ยวจะทำเป็นสองชั้นเนาะเพื่อการปกปิด แต่ถ้าใครแบบมีเป็นขวดเอามาผสมกันก็ได้แล้วแต่เลยเนาะ ก็อันนี้เอฟซื้อเป็นขนาดทดลองมา สามมิลลิลิตร อยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบ บาทในแอป Shopee นะจ๊ะ เมื่อลงอย่างนี้แล้วก็จะลง แทบบนใบหน้า เมื่อเราลงเจ้าตัว Estee Lauder เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอฟก็จะมาใช้ตัวของ Revlon ซึ่งอยู่ในตลับ cushion แบบนี้เนาะ ก็ ทาทับลงไปอีกหนึ่งชั้นบนใบหน้าของเรา มันจะได้ปกปิดแล้วก็เนียนกริบ เพราะว่าทาง Revlon ก็เป็นรองพื้นขั้นเทพของ Drugstore ส่วน Estee Lauder ก็เป็นรองพื้นขั้นเทพของ High End นั่นเองก็ผสมกันก็จะช่วยเราตึบมากขึ้น แล้วก็ร่องรอยที่เป็นสิวมันก็จะหายไปนั่นเองนะจ๊ะ แต่ถ้าใครเป็นคนหน้าแห้งไม่แนะนำไม่ใช้นะ เพราะว่ารองพื้นเจ้าตัว Estee Lauder Double Wear กับของ เอ่อของ Revlon Color Stay สองตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนหน้ามันมากกว่า ส่วนคนหน้าแห้งก็ใครใช้อะไรอยู่ที่ว่าดีก็ไปใช้ตัวนั้นเอาเนาะ เราได้หน้าที่เรียบเนียนแบบนี้จะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ปกปิดทั้งรอยใต้ตาดำแล้วก็รอยสิวที่มันเกิดขึ้นมาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันต้องมาเกิดขึ้นในช่วงนี้นะ ก็แต้มลงไปเลย สำหรับสิวแล้วก็ รอยดำต่างๆที่มีบนใบหน้ารวมถึงกบใต้ตาคำด้วยนั่นเองนะจ๊ะ แต่ก็จะใช้พัฟ cushion นี่แหละ tap ทุกอย่างลงไปเพราะว่ามันมี ตัวรองพื้นติดอยู่ด้วยมันจะช่วยให้แน่นยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อไปเอฟจะลงเป็น blush on เนื้อครีมนั่นเอง ซึ่งเอฟก็ได้เป็นเจ้าตัวนี้มาเองเป็นของ Colourpop นั่นเอง ซึ่งอันนี้เอฟซื้อในกลุ่มละลายซับหรือสักอย่างที่อยู่ใน Facebook นั่นเอง ซึ่งเป็นมือสองนั่นเอง เอฟก็ได้มาในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนั่นเอง ก็ถือว่าคุ้มเลยเพราะว่ามันเหลือเยอะมากเหมือนเขาเพิ่งเปิดใช้ไปหน่อยเดียวเท่านั้นเอง ลักษณะเป็นแบบนี้ คือมันติดทนนานมาก เคยได้ไปดูรีวิวของพี่ลิกมาแล้วเขาบอกมันติดทนนานก็เลยอยากได้มาลอง ก็ได้เป็นสี Birthday ตัวนี้มา Birthday สักอย่างนี่ ลักษณะสีเป็นแบบนี้ นี่สีชมพูก็ แตะลงไปให้ทั่วแก้มของเราเลยนะจ๊ะ เราได้แก้แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วชมพูอ่อนๆระเรื่อระเรื่อแบบนี้ เอฟจะลงทุกอย่างให้เป็นเนื้อครีมเสร็จให้เป็นที่เรียบร้อยลงไปก่อนเพราะว่าเนื้อครีมมันจะติดทนนานนั่นเองเนาะเพราะเราต้องไปโดนแดดโดนนู่นนี่นั่นอาจจะมีเหงื่ออาจจะอะไรก็ทุกอย่างที่เป็นเนื้อครีมมันจะติดทนกว่าเนื้อฝุ่นนั่นเอง เมื่อเราลงแก้มเนื้อครีมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอฟจะเฉดหน้านั่นเองเนาะแต่เอฟก็จะเฉดหน้าเบาๆไม่ได้เฉดหน้าอะไรเยอะเพราะเอฟไม่ใช่สายเฉดหน้าอยู่แล้วเนาะก็เอฟจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้เป็น contour stick จาก Kit Beauty นั่นเองรู้สึกจะติดทนนานมากตัวนี้เนาะด้านหนึ่งเป็นตัว shading ส่วนด้านหนึ่งเป็นไฮไลท์เดี๋ยวจะ shading กรอบหน้าลงไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็จะใช้ด้านที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งด้านไฮไลท์ในส่วนที่เราอยากจะไฮไลท์ไฮไลท์ก็สันจมูกหน้าผากข้างแก้ม แล้วเอฟก็จะใช้พัฟ cushion นี่แหละ tap ทุกอย่างลงไปเดี๋ยว tap สีเข้มก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวถ้าไป tap สีอ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะเปิดนั่นเอง เราก็ได้เฉดทุกอย่างบนใบหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเนื้อครีมเนาะต่อไป เอฟจะเอาเป็นฟองน้ำตัวนี้เนาะเพิ่งไม่ได้ชุบน้ำไม่ได้อะไรหรอกเดี๋ยวจะกดลงไปให้ทั่วใบหน้าเป็นฟองน้ำเปล่าๆนั่นแหละกดให้ทั่วใบหน้าของเราลงไปมันจะได้แบบว่าแน่น อยู่ติดทนบนผิวเราได้แน่นมากขึ้นอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะกดลงไปเลย ได้แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอฟจะทิ้งไว้แบบนี้ก่อนให้ทุกอย่างมันเซ็ตเข้าที่เข้าตัวเอฟจะมาเขียนคิ้วกันก่อนเนาะโดยที่เขียนคิ้วเอฟก็ยังใช้เป็นอันเดิมเพราะว่าเชื่อในฝีมือของมันว่ามันติดทนนานมากทั้งวันจริงๆนะจ๊ะก็เอฟจะใช้เป็นในส่วนของที่เป็นเมจิกก่อนเลยอันนี้เป็นของ Adley Premium ตัวเดิมซึ่งคิวเอฟได้ไปกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็จะเขียนง่ายขึ้นนั่นเองก็ใช้ในส่วนของที่เป็นหัวเมจิกแบบนี้สร้างโครงคิ้วขึ้นมาก่อนนะจ๊ะ เมื่อร่างโค้งคิ้วแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะใช้เป็นดินสอตัวนี้ถมในส่วนโค้งคิ้วทั้งหมดให้หมดนั่นเองเป็นตัว Slimline Eyebrow Pencil จาก เค ที Doll นั่นเองเอฟใช้เป็นสีเบอร์สามแต่คืออันนี้ยังไม่ได้ไปย้อมสีผมกลับก็เลยจะใช้สีนี้ไปก่อนเดี๋ยววันนี้จะไปย้อมสีผมกลับเป็นสีดำแล้วก็คงจะต้องใช้สีที่มันเข้มกว่านี้นั่นเอง นะจ๊ะก็ถมลงไปเลย เดี๋ยวจะใช้เป็นแบบฝุ่นเขียนบริเวณหางคิ้วเพื่อให้มันคมกว่านี้นั่นเอง เป็นของ Siona Color ตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์ห้านั่นเองคือเคยเห็นคุ้นๆกันอยู่แล้วแหละเนาะใช้เป็นสีนี้เข้มสุดเขียนบริเวณหางคิ้วเพื่อให้มันคมชัดนั่นเอง นี่ได้คิ้วแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาปัดคิ้วทุกอย่างอยู่ทรงกันดีกว่าโดยใช้เป็น Heavy Rotation นั่นเองใช้เป็นเบอร์ศูนย์สองแต่ถ้าไปย้อมกับสีดำคงจะใช้สีอันนี้ไม่ได้แล้วล่ะคงต้องไปดูสีใหม่เนาะก็ราคาไม่แพงและที่สำคัญอยู่ติดทนนานด้วย ก็เมื่อกี้ที่ทิ้งให้หน้าของเราเซ็ตตัวก็ทุกอย่างเซ็ตตัวเข้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมาลงแป้งกันดีกว่าโดยแป้งที่จะใช้ก็จะเป็นเลยเป็นแป้งบูเต้นเองซึ่งมันคุมความมันดีมากเอฟใช้เป็นเบอร์สองสี Soft Beige นั่นเองทาให้ทั่วบริเวณใบหน้าเลยโดยใช้พับกดลงไปทั่วใบหน้าเพราะว่า มันจะติดทนนานนั่นเองนะก่อนที่เอฟจะใช้แป้งเอฟลืมไปเดี๋ยวเอฟขออนุญาตทาเป็น Eyeshadow Base บนเปลือกตาเพื่อให้ Eyeshadow ของเราติดทนนานก่อนเลยดีกว่าเนาะ Eyeshadow Base ที่เอฟใช้ก็เป็นของ Essence ราคาถูกร้อยกว่าบาทเองทาลงไปบนเปลือกตาของเราก่อนเพื่อให้มันเซ็ตตัว แล้วก็พับ cushion อันเดิมนี่แหละ tap ไป ให้ทั่วเปลือกตาของเรา อืมเรียบร้อยแล้วก็มาลงแป้งกันเลยดีกว่า นี่หน้าเนียนแบบว่านวลมากนี่แบบนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าโดยเอฟจะใช้เป็นแป้งฝุ่นเซตไปอีกหนึ่งรอบนั่นเองซึ่งแป้งฝุ่นที่เอฟใช้ก็คือเป็นตัวนี้เลย Laura Mercier นั่นเองซึ่งเอฟซื้อเป็นขนาดทดลองขนาดเล็กมานั่นเองเอฟซื้อมาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นเป็นขนาดสามกรัมนั่นเองเนาะเดี๋ยวจะเซตให้ทั่วใบหน้าเลยเพราะมันคุมมันดีมาก โอเค เราทาแป้งแบบนี้หน้านวลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราอาจจะใช้เวลาในการทำในส่วนของ รองพื้นหน้านานไปหน่อย เพราะว่าเราอยากจะให้ทุกอย่างมันติดทนนานจริงๆ เราไม่อยากให้ทุกอย่างมันแคร็กหรือมันเยิ้มหรือมันย้อยต้องว่างวัน คือให้มันแต่งหน้าตั้งแต่เช้ายันมืดยันค่ำและให้มันอยู่ติดทนนานไปเลย เราก็เลยจะใช้เวลาในการลงผิวหน้านานสักเล็กน้อย และที่สำคัญเนี่ยเป็นคนผิวหน้ามันมาก มันก็เลยจะค่อนข้างต้องใช้เวลาในการลงในส่วนของพวกแบบว่าผิวหน้านานสักเล็กน้อย แต่ถ้าใครเป็นคนหน้าแห้งหรือใครเป็นคนแบบว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเยิ้มหรืออะไรแบบเนี้ยก็จะทำแบบไหนก็แล้วแต่เลยเนาะ แต่ขั้นตอนในการแต่งเอฟก็จะเป็นประมาณแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เอฟก็จะมาลงแป้งอีกหนึ่งอันเพื่อมาเบลอรูขุมขนและเอฟรู้สึกว่าเอฟใช้แป้งตัวนี้แล้วมันทำให้ทุกอย่างติดทนหน้านานมากก็คือเป็นอันนี้เลยเป็น E Glip นั่นเองเป็นเบอร์ Powder Pack เอฟใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบสาม นั่นเอง อันนี้เอฟซื้อมา หนึ่งร้อยหกสิบกว่าบาท เพราะว่าเอฟได้ส่วนลดในแอป Shopee นั่นเอง ก็เป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง เอฟก็จะทาให้ทั่วใบหน้าไปอีกหนึ่งชั้น เพราะมันทำให้เบลอรูขุมขนได้ดีเลยนะเอฟคิดว่ามันคุมความมันระหว่างวันดีมากคือเอฟแต่งหน้าเช้าเย็นๆใช้ตัวนี้ไปทำงานคือมันหน้าไม่มัน คือหน้ามันแต่หน้ามันน้อยลงกว่าเดิมเยอะมากนั่นเอง ก็ทาทั่วใบหน้าเลย จะเห็นได้ว่าหน้าเนียนมาก หน้าแบบกริบมากเลยดูใกล้ๆ คือหน้าแบบ matte มากจริงๆ อันนี้แหละคือสิ่งที่เอฟต้องการสำหรับสาวหน้ามันนั่นเองเนาะ เอฟจะมาปัดแก้มกันก่อนเลยเนาะ เอฟจะเดี๋ยวเอาไว้แต่งตาเอาไว้ที่หลัง ก็จะ ปัดแก้มโดยใช้ของ Tarte นั่นเอง เพราะเขาบอกว่ามันติดทนนานมาก เป็น Amazonian Clay twelve Hour Blush นั่นเอง เป็นสี Sweet นั่นเอง อันนี้เป็นขนาดทดลองคือ หนึ่งจุดห้า กรัมนั่นเอง อันนี้ได้มาในกลุ่ม Facebook อีกแล้ว ได้มาในราคาน่าจะประมาณ สองร้อยสามสิบ หรือ สองร้อยแปดสิบ เนี่ยเอฟจำไม่ได้แล้ว ก็เป็นขนาดทดลองเล็กๆ ราคาประหยัดประหยัดนั่นเองเนาะ และที่สำคัญมัน ค่อนข้างติดทนนานนั่นเอง ก็เลยเอามาลองใช้ เมื่อได้แบบนี้แล้ว แต่เอฟเป็นคนที่ชอบให้แก้มแบบว่าตรงเนี้ยมันดูสีเข้มและตรงหน้าแก้มมันดูสีอ่อนๆหน่อย เอฟก็จะใช้เป็นปัดแก้มสีอ่อนมาลงบนพ็อปบริเวณหน้าแก้มให้มันดูแบบว่ามี layer ในการลงปัดแก้มนั่นเอง คือเอฟใช้เป็นของ เอ เอ ซี ตัวนี้ค่อนข้างติดทนนานเลย และที่สำคัญคือสีมันอ่อนๆแบบสวยดี อันนี้เอฟใช้เป็นเบอร์ ศูนย์หก นั่นเอง ก็จะมาพ็อปหน้าแก้มนั่นเองนะจ๊ะ ได้ปัดแก้มแบบนี้แล้วมาเฉดหน้าก่อนเลยดีกว่าเนาะเฉดหน้าเอฟใช้เป็นเจ้าตัวนี้เป็น ที ดี Face Forward Nefertiti Contour Kit ตัวนี้ เอฟใช้เป็นสี Cleopatra Secret นั่นเองเนาะช่องนี้เหมือนเดิมเห็นไหมบุ๋มเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ช่องนี้ light กรอบหน้าแล้วก็อันนี้ก็ลงเป็นไฮไลท์ไปเลยเนาะ ในส่วนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอฟขออนุญาตทาลิปมันลงไปก่อนที่จะไปแต่งตาแล้วกันพอแต่งตาเสร็จมันจะได้เซ็ตที่ปากของเราแล้วก็จะได้ทาลิปได้ง่ายขึ้นเนาะโดยเอฟใช้เป็นของ Cathy Doll Magic Snail Lip Treatment ตัวนี้นั่นเอง การแต่งตาของเอฟวันนี้ก็ใช้เป็นเจ้าตัวนี้ลงเป็นพื้นมันก่อนเลยก็คือว่าเป็น Maybelline Color Tattoo นั่นเองเป็นเบอร์ ยี่สิบห้า Bad to the Bone นั่นเองลงให้ทั่วเปลือกตาเป็นลง Eyeshadow Base ไปแล้วก็ลงอันนี้ให้เป็น base พื้นสีทำจะมันจะทำให้สีที่เราจะลงอ่ะมันติดทนนานและชัดขึ้นนั่นเอง ก็ลงไปเลย ต่อไปจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้เลยอันนี้ Shine Volumer นั่นเองซึ่งเป็นของ
เป็น
อี ทู ดี นั่นเองซึ่งได้มาเป็นสีเบอร์แบบออกแนวแบบแชมเปญแชมเปญหน่อยนั่นเองเนาะนี่ลักษณะเป็นแบบนี้เป็นแท่งแบบมันติดทนนานมากแล้วมันเป็นแบบเนื้อวาวๆเอฟเป็นคนที่ชอบแต่งตาวาวๆอยู่แล้วมันคือมันดีงามมากเอฟก็จะปาดให้ทั่วบนดวงตาของเราลงไปเลยนะจ๊ะ เอฟจะทาลงไปบนโค้งโค้งภูเขาใหญ่ตรงนี้ที่ไม่ใช่ใต้เปลือกพับตานะคือโค้งใหญ่ขึ้นไปบนเปลือกพับตาแบบนี้ เอฟจะทาขึ้นไป ตามันก็จะเป็นวาวๆแบบนี้ได้แบบนี้แล้วเอฟจะใช้เป็นอายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มๆทาบริเวณปลายตานั่นเองเพื่อให้ตามันดูมีมิติเอฟจะใช้เป็น Cathy Doll แปดจุดสอง Second Fall in Love Eyeshadow เอฟใช้เป็นเบอร์เก้า Deep Love นั่นเอง ก็ใช้กับแปรงหัวแบนๆแล้วก็ทาลงไปบริเวณปลายตาเพื่อให้ตาดูแบบมีมิติเนาะ แล้วก็ใช้ที่เป็นพุ่มๆอย่างนี้ blend ทุกอย่างให้เข้ากันนั่นเองมันจะได้ไม่มีรอยต่อระหว่างสีที่ลงของ อี ทู ดี ไปแล้วเมื่อกี้กับเนื้อฝุ่นที่ลงไปหางตามันจะได้ไม่เป็นรอยต่อก็ blend ให้เข้ากัน แล้วก็ใช้ของ Cathy Doll สีเมื่อกี้แหละเขียนบริเวณขอบตาด้านล่างด้วย แล้วจะใช้เป็น palette นี้เป็นของ โอ ดี บี โอ นั่นเองเป็นเบอร์ศูนย์หกเนาะก็จะใช้เป็นสีแบบอ่อนๆอย่างนี้แชมเปญแชมเปญนี้ทาบริเวณหัวตาตรงนี้ลงไปรวมถึงบริเวณหัวตาด้านล่างด้วย แล้วเดี๋ยวเอฟจะมาเก็บรายละเอียดบริเวณโหนกคิ้วคือ eye eye shadow palette เนี้ยมันไม่มีเนื้อ matte เลยเอฟก็จะกลับมาใช้เป็นของของซิวนาอะคาเดมี่ตัวนี้นั่นเองเป็นแบบว่าสีเนื้อเนื้อตรงนี้ เกลี่ยบริเวณโหนกคิ้ว เรามากรีดอายไลเนอร์กันเลยดีกว่าโดยอายไลเนอร์เอฟก็จะใช้เป็นของ เอฟจะใช้เป็นของมิทีนตัวนี้เอฟรู้สึกว่ามันติดทนนานมากอ่ะเป็นมิทีน Super Black เป็น Hawk Eye Multi Liner นั่นเองซึ่งด้านหนึ่งมันจะเป็นหัว crayon ส่วนด้านหนึ่งมันจะเป็นหัวเมจิกเอฟจะใช้ในด้านที่เป็นหัวเมจิกในการเขียนเนาะ ก็วิ่งออกไปเล็กน้อยหรือใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่เลยแต่เอฟจะวิ่งออกไปแค่เล็กน้อยพอเดี๋ยวจะติดขนตาปลอมนั่นเองเนาะ เมื่อเรากรีดอายไลเนอร์แบบนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอฟก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาดีกว่า ดัดขนตาก่อนเดี๋ยวเอฟปัดขนตาจะใช้เป็นสองตัวนั่นเองเพราะว่าทางมหาลัยเขาไม่อนุญาตให้ติดขนตาปลอมแต่ที่วันนี้จะติดขนตาปลอมก็เพราะว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปนอกรอบข้างนอกนั่นเองก็เลยจะติดขนตาปลอมให้มันดูตาโตๆหน่อยแต่ถ้าวันนี้ไปรับจริงหรือไปซ้อมใหญ่อะไรเงี้ยก็คงไม่ติดขนตาปลอมไปเพราะว่าทางมหาลัยเอฟเขาไม่อนุญาตให้ติดขนตาปลอมนั่นเองก็เลยจะใช้มาสคาร่าที่เพิ่มทั้งความหนาแล้วก็ความยาวนั่นเองเดี๋ยวดัดขนตากันก่อนเนาะ เราก็มาปัดขนตาดีกว่า โดยปัดขนตาจะใช้เป็นชั้นแรกจะใช้เป็นมาสคาร่า volume ตัวนี้นั่นเองเป็นมาสคาร่าตาโตที่เขาฮิตกันแล้วเคยปัดแล้วมันก็ค่อนข้างจะโตอย่างที่บอกกัน แล้วก็ก็จะใช้เป็นมิดทีนตัวนี้ปัดทับอีกทีเมื่อตัวนี้แห้งเพราะว่าอันมิดทีนตัวนี้มันไม่ได้ให้ความหนาแต่มันให้ความยาวเลิศมากจริงก็จะปัดทั้งขนตาบนแล้วปัดขนตาล่างแต่ของขนตาเจ้ามาสคาร่าตาโตจะปัดแต่ขนตาบนอย่างเดียวเพราะว่ามันไม่รู้สึกว่าปัดขนตาล่างแล้วมันเลอะนั่นเองเนาะ ก็ใครมหาลัยไหนที่รับแล้วเหมือนไม่ให้ติดขนตาปลอมก็หามาสคาร่าที่แบบทั้งเพิ่มทั้งความหนาความยาวแต่ชอบเลยเนาะก็ปัดหลายๆชั้นปัดหลายๆรอบขนตามันจะได้สะพรึงนั่นเองไม่ปัดอันนี้เป็นชั้นแรกก่อน ใช้ของมิทีน อันนี้เป็น Big Eye Mascara อันนั้นเองก็ปัดทับลงไปอีกหนึ่งรอบเนาะเพื่อเพิ่มความยาวของมันนั่นเอง เมื่อปัดมาสคาร่าเสร็จแบบนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอฟจะไปติดขนตาปลอมแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาจ้า เมื่อเอฟติดขนตาปลอมแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเอฟก็จะใช้มาสคาร่าปัดทับลงไปอีกหนึ่งชั้นเพราะว่ามันจะทำให้ขนตาจริงกับขนตาปลอมของเราคือแบบว่ายังไงอะคือกลืนไปเป็นชั้นเดียวกันเพราะเป็นคนที่ดัดขนตาแล้วมันไม่ค่อยขึ้นมันก็เลยจะต้องใช้มาสคาร่าในการปัด เพื่อให้ขนตาจริงและขนตาปลอมมันเข้ากันไปมันจะได้ไม่ทิ่มลงให้เห็นชัดนั่นเองเนาะ เมื่อเราติดขนตาปลอมแล้วทุกอย่างก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วบนดวงตาของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เป็นประมาณแบบนี้นั่นเองเอฟจะมาทาปากโดยที่เอฟจะ ขออนุญาตลบลิปมันที่ทาไว้เมื่อกี้ก่อนเพราะว่าจะได้ทาลิปได้ติดทนนานเนาะ โดยเอฟจะใช้ติ้นทาลงไปด้านในการปากที่ค่อนข้างติดทนนานมากเพราะเป็นคนที่ทาลิปแล้วมันไม่ค่อยติดทนไหนก็จะใช้ติ้นทาด้านในลงไปก่อน แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยเล็บก็จะใช้เป็นลิปของอันนี้ อันนี้เป็นของ Beauty นั่นเองลักษณะเขาคล้ายของ Kylie Jenner มากแต่ที่จริงเขามันเป็นยี่ห้อของ Kid Beauty นั่นเองซึ่งเอฟใช้เป็นเบอร์ศูนย์ห้าสี Naked นั่นเองก็เขามีด้านในเป็นสองอันแบบนี้คือที่เขียนขอบปากกับเป็นลิป liquid แบบนี้เดี๋ยวจะเขียนขอบปากด้วยดินสอของเขาก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเอฟก็จะใช้เป็นลิป liquid อันนี้ทาทับลงไปอีกหนึ่งรอบเมื่อเราเขียนขอบปากเสร็จแล้วเนาะ จะบอกว่าลิปอันนี้ติดทนนานมากและราคาถูกมากเอฟซื้อมาเก้าสิบห้าบาทเองมีตามตลาดนัดทั่วไปเนาะคือมันดีงามมาก ลักษณะเป็นแบบนี้นั่นเองเดี๋ยวจะใช้ลิปสติกสีแดงทาบริเวณด้านในปากอีกหนึ่งชั้นเพราะว่าจะทำปากให้มันเข้ากับสีคุยของเอฟนั่นเองคือออกเป็นแดงๆส้มๆเป็นของอันนี้อันนี้เป็นเคที่ดอเกอิชานั่นเองเป็นสี Red Rose เป็นเบอร์สี่นั่นเองทาเป็นด้านในปากและเกี่ยวมาด้านนอก คือลิปอันนี้ติดทนนานมากกินอะไรก็ไม่หลุดบอกเลย นี่ได้แบบนี้ปากแซ่บมากวันนี้บอกเลย แล้วก็นี่คือฟินลุคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตฉีดสเปรย์น้ำแร่หนึ่งชั้นเนาะเพื่อทุกอย่างจะได้ติดทนนานแล้วก็เซ็ตบนใบหน้าเรา เอฟใช้เป็นของ Face Drop นั่นเอง ก็ฉีดลงไปเลย ได้แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือ finish look เป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบนี้นั่นเองการแต่งหน้ารับปริญญาเนาะก็แต่งตามที่กฎมหาลัยเขากำหนดไว้ให้ละกันว่า จริงเทพรับหรือวันซ้อมใหญ่หรืออะไรเอฟก็คงจะลดสีปากลงเพราะว่าอันนี้มันเป็นสีที่เข้มจนเกินไปมันไม่เหมาะแก่การไปรับปริญญานั่นเองแต่เผอิญว่าเอฟจะออกไปถ่ายรูปข้างนอกนั่นเองก็เลยทาสีปากเพื่อให้มันเข้ากับสีคุยของเอฟเพราะเอฟสีคุยมันจะออกเป็นสีแดงๆส้มๆนั่นเองส่วนวันจริงก็ลดสีปากลงก็อาจจะทาแค่ลิปของ Kiss Beauty ตัวนี้อันเดียวก็พอแล้วเนาะส่วนขนตาปลอมวันจริงเอฟไม่ติดเพราะว่าทางมหาลัยเอฟไม่อนุญาตให้ติดขนตาปลอมเอฟก็จะไม่ติดไปแต่วันนี้ที่ติดเพราะว่าบอกไปแล้วว่าจะไปถ่ายรูปนั่นเองส่วนผมเดี๋ยวเอฟก็จะไปย้อมดำกลับแล้วเมื่อถ่ายรูปเสร็จวันนี้นั่นเองเพราะว่ามหาลัยเอฟให้ใช้ ทำผมสีดำเท่านั้นแต่ว่ามหาลัยไหนกฎเป็นยังไงมันแล้วแต่มหาลัยบางมหาลัยมันก็สามารถทำสีผมได้บางมหาลัยก็สามารถติดขนตาปลอมได้มันแล้วแต่เลยแต่มหาลัยของเอฟมันมีกฎแบบนี้คือห้ามทำผมสีห้ามติดขนตาปลอมนั่นเองแล้วก็แต่งหน้าในสไตล์ที่สุภาพเพราะว่า ใครที่รับปริญญาปีนี้คงจะรู้แล้วแหละว่ามันมีเหตุการณ์ทางบ้านเมืองอะไรอยู่นั่นเองก็แต่งหน้าในลุคโทนสุภาพแล้วกันนะจ๊ะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลุคที่ create ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเพื่อจะได้มีแนวทางในการไปแต่งหน้ารับปริญญาด้วยตัวของเราเองและก็เป็นสินค้าราคาถูกเดี๋ยวสินค้าทุกอย่างที่ใช้ในคลิปนี้เดี๋ยวเอฟจะ เขียนแล้วก็เป็นตัววิ่งในคลิปพร้อมราคาไว้ให้ทุกอันเลยนะจ๊ะเพราะว่าทุกอย่างเป็นของราคาถูกทั้งนั้นเลยก็สามารถแต่งได้ง่ายๆราคาถูกแล้วก็ไม่ต้องไปจ้างช่าง สองพัน สามพัน ให้เสียแรงก็แต่งกันเองง่ายๆเนาะแต่งให้สมวัยนั่นเองเพราะบางทีอะอาจจะจ้างช่างเขาอาจจะแต่งแบบว่าแน่นจนเกินไปอะไรประมาณนั้น ก็เป็นลุคเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน ก็ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกๆคนเลยที่จะได้รับปริญญาในปีการศึกษานี้ก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเอง Congratulations กับทุกๆคนเลยทุกๆมหาลัยเท่าที่ทราบกันก็คนที่รับไปแล้วก็มีม.เกษตรม.ธรรมศาสตร์ ประมาณนั้นเดี๋ยวของเอฟก็ต้นเดือนกลางๆเดือนพฤศจิกายนก็จะรับปริญญาแล้วไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะลงก่อนเอฟรับปริญญาหรือว่าหลังรับปริญญาก็ใครที่กำลังจะรับปริญญาก็ฝากวิดีโอนี้ไว้ด้วยละกันเผื่อจะเป็นประโยชน์อ่ะแล้วเรื่องทรงผมอันนี้เอฟไม่ได้ทำเองนะอันนี้ไปจ้างร้านทำให้นั่นเองเพราะว่าไม่มีทักษะในด้านการทำผมและที่สำคัญผมเอฟสั้นมันค่อนข้างจะทำยากนั่นเองใครที่อยากดู how to การทำผมก็ลองไป search ดูช่องอื่นอย่างพี่อับดูไบโบบิงก็อันนั้นก็ก็ทำผมสวยหรือไม่ก็พี่แก้วก็เคยทำคือหลายๆคนเคยทำคลิปวิดีโอการทำผมแล้วล่ะแต่ที่ไม่ทำเพราะว่ามันคนผมสั้นไงมันค่อนข้างทำยากเลยไม่มีทักษะการทำผมอย่างที่บอกไปแล้วทรงผมทรงนี้เอฟก็เลยไปจ้างช่างทำมานั่นเองเอฟก็ขอ create เฉพาะลุคการแต่งหน้าลุคนี้ให้เพื่อนไว้ได้ดูกันและกันนะจ๊ะก็หวังว่าเพื่อนทุกคนจะชอบกันแล้วก็ขอย้ำอีกครั้งว่าขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกคนเลยในปีการศึกษานี้ ยังไงเอฟขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยละกัน Saranya.ffi และก็มี Facebook Fanpage ด้วยชื่อเดียวกับช่องช่องนี้เลย Saranya.ffi มี Instagram กับ Twitter ด้วยใครนะช่องทางไหนสามารถใครพูดคุยกันได้นะจ๊ะ ยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมีรูปมาอวดกันใน Facebook Fanpage แน่นอนจ้ะ ยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนเนาะ และกลับมาพบกับเอฟกันใหม่ได้ในวิดีโอหน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับช่องช่องนี้ของเอฟด้วยละกัน ยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย